เบื่อชิบหายเลยของสีสิง
อันแทงตอร้อยหน่อย
ไอ้นี่
เราอยู่ในเมืองปะ
หมดยังวะ นับดิ เล่นเลยกี่เคสนับ
หมอ
กูหนึ่ง
เหลือเคสนึง
พี่คิวหมอไม่ครบแล้วผมไปแทงเขานะไปได้ไหม ฮะ
หน้าคุกรับหน่อย
ไปช่วยกูเดี๋ยว
สู้ชีวิต ไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ
พี่เปิ้ม เมื่อกี้เจอแฟนพี่อยู่เมืองบนเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาโทรอจไปนะพี่เขาว่าอย่างเงี้ย เขาบอกเมื่อกี้เอาถามพี่โทมัสดิ
จริง
เออตอนไหน
คิดถึงไม่ไหวแล้วอยากจะโทรอจ
ตื่นแล้วโทษทีอ่ะ
มีวิดีโอคอลเลยปะเนี่ย
เออตอนสี่
ไปไหน
ตอน40อ่ะเพิ่งหอไปตอนตี 3
แล้วต่อเดี๋ยวก็ออกไปแล้วมั้ง จ้ะ
ไม่ประมาณ20
ฮัลโหลไอ awake อยู่ไหนวะกูอยากอุ้มมันว่ะไอ awake เนี่ย
โอ้อย่าไปนะถ้ามึงไปมึงโดนแน่เลยนะถ้าไปมึงต้องไปพร้อมกันนะรอเคส
ไปไหนมึงเอาโทจีก่อนเลยเนี่ย
อุ้มมันไม่เอ่ย
แล้ว
มาแล้ว
ไม่
50 50รอก่อน
วอเลยมันเป็นส้นตีนเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มันแดกมาม่าอยู่
อะไรมีใครเรียกกูว่าไงเพื่อน
มันไม่เอ่อหรอก
ใครเรียกกูว่าไง
ท็อปอุ้มมันไม่เอ่อหรอกไอเวกอะ
เออมันชื่อว่า
อุ้มมันเอ๋อนะเว้ยเวกอะ กูอะ
อยากอุ้มมันเอ๋อไหม
อุ้มสี่อุ้มสี่อุ้มสี่มึงอุ้มสี่
เดี๋ยวกูเอามาอุ้มเจตสกีเอาไหม
ขอ GTB คันนึงอ่ะขอ GTB คันนึงแล้วก็อยู่บนเขาโดดร่มอ่ะไอเวกเอ๋อแน่
ไม่เจตสกี
ไอเวกนี่มันเอ๋อตั้งแต่แรกมันไม่ใช่หรอ
เบื่อแล้ว
ไอเวกโดนกุ้มสามเอ๋ออะ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่มารอแหกคุกให้ก่อนได้ปะ
เดี๋ยวไปแหกให้ พูดถึงพอไม่มีหมอมันทำอะไรตลอดไม่ได้เลยนะ
นี่ตอนนี้อุ้มอยู่ป่ะตอนนี้อุ้มศพอยู่ป่ะ
มี
อุ้มอยู่
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อเจอกันเด้อ
ครับไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ไอ้แล้วไอ้โทเตีย
มาแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
โคตรภาระเลย
ดิปิ้งปิ้ง
เว้ยคิวมันภาระจริงนะเฮียกูไม่โอเคนะเนี่ย
10 ล้านนะไอโทจ่ายแกงด้วยนะ
เฮียไปนอนมาได้ไงเนี่ยเฮีย
ควายเสียเวลาที่ผายเฮีย
ประคองไป ชั่วโมงประมาณนั้นไหม
ประคองมาเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยเฮียไม่งั้นเฮียวุฒิหายนะ
ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่หน้ารอพอ
ไปยังพร้อมยังพร้อมยังจะตอมอยัง
เอาเลยไหมล่ะ
ไปรอรับไปนี่
กูอุ้มอยู่
เอา กี่นาที
โอ้
ไหนอะพาวยังอะ
กูมาตกปลาเอฟเคนะเจอกันเพื่อนตอนเช้า
เหลือ20ประมาณ20 นาที
พี่ปื้มอยู่ไหนเดี๋ยวผมพาเจตสกี
เป็นไรพี่พากลับเป็นไรอะไรนะ
ผมลากมาเจตสกี
เอาไปเดียวเอาไปเดียว
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่เมืองบนน่ะ
เมืองบนเหรอพี่มาเจอกันพาวทะเลทรายได้ไหมตรงเบิกเรือ
ได้ เอาไปวะขอไปนอน
เข้ามาในคุกแล้วใครให้ออก
ไม่อุ้มอ่ะ
อะไรนะ
สวย
โอ้ในคุกมึงตอมอเหอะ
หลงพี่ปื้มงั้นอุ้มเลยพี่ผมขี้เกียจไปพาวแล้ว
โอ้
ตอมอเลยในคุกนะ
พี่อุ้มเลยผมขี้เกียจไปพาว
โหคือเหี้ยอะไร
ฮัลโหลไม่ไหว
พี่อุ้มเลยพี่ผมขี้เกียจไปพาวเรือ
กูต้องการนอนด่วนฟันกูล้างหมดแล้วกูต้องการนอนด่วน
เพื่อนไม่ได้เอาฟันเล่น
เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยกูบอกมันล้าถึงสมองมึงเป็นไรท็อปมันเล่นแล้วมันปวดหัวมึง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มาเนี่ยไปเลยปอนล่างมา
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน
เล่นมากี่ชั่วโมงแล้ว8-9
สรุปไงเนี่ยพักหมดไหมยังไง
มากูก่อนนี้อุ้มอยู่
หมดไป
อุ้มอยู่มันหลุดนะเนี่ยถ้ามึงไปกันหมดเพื่ออุ้มอยู่นี่คือหลุดนะถ้าไม่ทิ้งศพอ่ะ
เออ
ไม่เอาศพไปปื้มให้เอ๋ก่อนแล้วก็ไปพักคิว
กี่นาที
50อ่ะ50อ่ะ30 นาที
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยมึงไม่รอเล่นกันตี 5แล้วค่อยพักเลยล่ะ
ไม่เอานิดเดียวเอง20 นาทีเอง20 นาที
ไหวนะไหวนะ
เป็นไร
ได้นะบอกไว้ก่อน
เออก็อยู่ดิเออ
เหี้ยอะไรกูไอ้สัตว์
เมื่อกี้กูยิงหลุดนั่นน่ะคันนั้นน่ะ
ก็เห็นช็อตกูยิง
แล้วคุณไอ้ไหนอะ
ล่วงรถอะ
อ๋อคุณไอ้หายไปไหนวะตอมอแล้ว
มีแต่คนพักแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนโดนหลุมนะบอกเลยนะ เพื่อนโดนนะอย่างเงี้ย
เพื่อนโดนเหรอ
โดนพี่ปื้มอุ้มอยู่พี่ปื้มอุ้มอยู่
ก็คนเราก็คนชนกันได้มึงเอามันเอ๋อมึงก็ไปก็ได้เดี๋ยวรอ
เนี่ยเหลือ10 กว่านาทีแล้วเนี่ย
เอาง่ายนะถ้าพรุ่งนี้ รัดเวอร์ไม่ได้อัพชุดควยกูโดนด่าอีกทีเนี้ยโดนลำกูไปตื่นอ่ะ
เรื่องใคร
กูไปก็ได้เฮีย ดูเพื่อนพูดดิ งั้นรีบอุ้มให้เอ๋อเถอะกูต้องไปทำงานอีก
ไอ้ยี่กูเร่งเวลาได้ไหมควาย ฮะกูเร่งเวลาได้ไหม
เออมึงให้เขาเอา item ที่มันแบบเวลาคูณ2มาเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเร่งให้เลยมีป่ะ เหี้ยพูดเหมือนมีอ่ะช่วยเพื่อนก่อน
มึงทำให้มัน cast ไม่ได้หรอโอ้อยากให้มัน cast จัดเลย
ไอ้เหี้ยเวท
ง่ายถ้ากูโดนพวกมันอุ้มนะ cast แล้วพรุ่งนี้กูค่อยเข้าเลยแหละเฮีย เนี่ย ไปแล้วอ่ะ
ไอ้ลูกมาลูกมาปั๊บปั๊บปั๊บ
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ทีวะ อะไรคืออะไรต้าหลุดมาคืออะไร
ไม่ได้นะเพื่อน
ไอ้เกมไหนเนี่ยไอ้
ตัวเนี่ยผม
มารับแล้วครับ
มารับหน่อยได้
พรุ่งนี้มึงนัดกันเร็วๆนะไม่พรุ่งนี้นัดกันเร็วกว่านี้ได้ปะ กี่โมงอ่ะ2 ทุ่มปะ
6 โมงได้ไหม6 โมงได้ไหม
เออมึงไปคุยกันได้6 โมงแล้วมึงก็อันนี้ก็ได้
6 โมงเช้าอ่ะ6 โมงเช้าอ่ะ
เออ6 โมงเช้าอยู่ได้อยู่ได้เดี๋ยวกูอยู่ยาว
กูอยู่ได้
ใครอยู่ก็อยู่นะ
ไม่แต่อย่างนี้ใครจะอยู่ก็อยู่นะแต่กูอ่ะ
แล้วคน
กูไม่อยู่กูไม่อยู่
กูไปเป็นตลุดอ่ะกูอยากโดนเอออ่ะกูไปเออเล่นได้ไหมล่ะ
ไปดิไปดิ
แล้วเพื่อนจะช่วยเราไหมถ้าเราโดนอุ้มเนี่ย
เดี๋ยวป้าช่วยเองปิ้ง
ทุเล่มึงจะไปนอนแล้วไม่เอาไม่อยากคุยกับป้าเดี๋ยวโดนลำอีก
ลำปิ้งวะมีคนลำปิ้งด้วยอ่ะทุกคนเอาไงดี
ต่อเพื่อน
แต่กูบอกไปแล้วถ้ามันลำอีกกูจะไม่ stream แล้วแค่นั้นแหละ
เสียงแม่งเบาชิบหายพอด่าผัวแม่งดังชิบหาย เสียงตอนด่า
ปิ้งอันมันมาระบายกับป้าเนี่ยปิ้ง
เออปล่อยมันไปเถอะ
มาระบายกับป้าเนี่ยปิ้งว่าไง ปิ้งไม่รักอันตรงไหนแล้วเราแล้วปิ้งกับอันไม่รักกันตอนไหน
ได้นะเสียงบอสไม่ค่อยได้ยินเลย
ไม่ใครขากเสลดไว้อ่ะ
โหลซวย
ตอนบ่ายมีคนมาป่ะ
โหลเสื้อ <laughs> ซวยอีกแล้วเจอฮอยอีกแล้ว
เอางี้มึงไม่ต้องเกมได้ไหมมึงโยนศพทิ้งได้ไหมถ้าเจอฮอเหนื่อย จริงๆถ้าจะไปอ่ะ
โอ้ยเหี้ยรถต่อรออยู่โอ้ซวยต้า
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ปั๊มปูเพื่อนปั๊มปู เหมือนจะเจอตอว่ะ
ไอ้อยู่ตอนนี้อยู่ไหนเดี๋ยวไปรับปล่อยศพเขาวิ่งวิ่ง
ปั๊มปูปั๊มปู
ปู
โอ้ยเหี้ยสองลำโอ้สวย
ไหนต่อไปไหนต่อไหนต่อเออกูเจอสันมันกูหลุดได้แล้วมัน
เออกูโอ้ เหนื่อยว่ะเหี้ยเห็นรถตอรอแล้วเหนื่อยว่ะ
ไหน
กูเหินเล่นอยู่บนเขาน่ะ
กูบนเขากูเข้าในเมืองเลย
เขาปั๊มปูเลยอยู่หน้าปั๊มปูเนี่ย
ไม่รู้ว่าปั๊มปู กินตำปูปลาร้า โดดนะมันจับเอาไว้ ที
กูพังต้าพังแล้ว
ในคุกอะเจอกันในคุกอะ
พังแล้วพังแล้ว กูตีตอนเราเล่นแล้วกูไม่มีเรื่องอะไรนะมันตีได้ไหม
ตีได้ปะ
ตีไม่ได้หรอกถ้ามีเคสถอดไม่ได้ ไม่รู้อ่ะแต่เมื่อกี้บอกว่าตีไม่ได้นะ
มีเคสนะ
ไม่ตีได้ไม่ใช่เหรอถ้าตีได้เดี๋ยวคนอุ้มอ่ะ ไม่ใช่กูยังตีมันเลย
เฮ้ยโอ้
มันตี
ไปตีไป
กูโดนอะไร
เฮ้ยใครตำรวจที่ไหนเขายิงอ่ะ
หมดไฟว่ะ
ยิงไม่โดนเลยเข้าเต็มเข้าตำรวจด้วยกันเองอ่ะ
ทำไหมฮอทำเปล่า พี่ทำไหมจี้
ทำมากูทำเองกูทำเอง
ไม่เอาไม่ให้อ่ะพี่เอา
อะไร
เฮ้ยยาดีเฮ้ย
ยาดี
อุ้มก่อนแล้วอุ้มก่อนพี่ชาย2060นะ อันเจอไหม
เรียกฮอไม่มีมานะ
เอามานี่มางานตุ้มป่องแล้วงานตุ้มป่องแล้วน่ะ เฮ้ยตำรวจคนตัวค่ะ
มันจะเคลื่อนช้าฟันกูอีก3-4 เดือนก็ถอดเหล็กแล้ว
อันเจอไหมพี่สาย
อันเจอครับ
ไวอ่ะ
โอเคขออนุญาตดึงครับ
ฟัน มันดึงให้กูอย่างแน่น
หมดไฟ
ใส่เชนเหรอ
เจอแค่รถสี่คันเดียวก็พอแล้วไม่มาทั้งแท็กทั้งเหี้ยอะไรเต็มไปหมด
ส่งตัว
มึงกระบาลล้าวแน่กูบอกให้เลย
กูเจอฮอสองอ่ะรถแท็กผอบอยอีกอ่ะ
มึงเคยใส่เชนแล้วเหรอไอ้ท็อป
ใส่อยู่เนี่ย
แล้วเป็นไง
มันไม่รู้ว่ากูชินละ
ใส่
ปวด มันก็ปวดเดี๋ยวตอนแรก
หมดไฟอ่ะ
ใส่เชนเหรอเชนแล้วพอเชนกี่เดือนของมึงอ่ะ
3 เดือน
ก็ถอด
เจลมานะ
ถอดฟันแล้วก็
ตู้ไปนอนเลยว่ะ ออกคุกอ่ะ
ฮัลโหลไม่ฮัลโหลตอนนี้เหลือเคสใคร
กู ไปแล้วทีนี้กูก็ไม่ได้ไปหาหมอ
เหลือบาร์เลย
กูเพิ่งกลับมาหาหมอแล้ว
เหลือบาร์เคสเดียว เคสได้บาร์เกมไปเลยนอนอ่ะ
มึงจ่ายเดือนเท่าไหร่วะ
อะไรนะ
มึงได้เท่าไหร่หมอ
ไม่รู้ว่ะกูรอบแรกกูเสียไปก็แพงเหรออันนี้หลัดรอบสองอ่ะ
เอาอย่างนี้ กูจะบอกมึงว่า ใส่เชนแล้วอีกกี่เดือน
เอาดี
เยอะจัดอะไอ้ขนาดนี้
นานอยู่นะมันแล้วแต่คนอ่ะ
อยู่ไร
โดนมัน
อยู่ไหน
อยู่ไหน
ลองอยากลอง
เป็นเหี้ยอะไร
เคยเห็นคำว่ากูโดนว่าเดี๋ยวกูลงเตียงเลยแล้วกูนอนเลยเอาไหม
อย่างงี้
3 นาทีออกคุกนะจ๊ะ
กูดูถ้ากูโดนห่อสองรอบกูน่าจะมีทางใจ ไม่เออ แล้วเมื่อกี้กี่นาทีวะเออเท่าไหร่
49
เออ49
ประมาณ50อีก20นาทีได้อะ
ไม่น่าเอ๋อบาร์พูดจริงเลยแม่งฮอสองลำอ่ะเคสเดียวอ่ะแม่งมาพร้อมกันอ่ะ
อยู่นอกเมืองเหรอ
มึงเอ๋ยยังของมึงอะ
ถ้ามึงห่อ
เออก็เหี้ยแล้วเกมไปละ
ขนาดห่อ30กูเกือบตายห่า
เอางี้9 คนมึงทิ้งไอ้บา ไอ้บาทิ้งศพไหมน้อง
ทิ้งเลยเหรอ
ลอง
ก็ตอมอเลย
อีกกี่นาทีเออบา
อีกประมาณ22นาที
เออ
โอ้นาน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 
ทิ้งไหมเราไม่ทิ้งเราโดนมันได้นะเนี่ยเราน้อยด้วย
เอาไงอ่ะ ได้หมดเลย
ทิ้งก็ได้นะทิ้งเลยก็ได้
ทิ้งไอ้บาไปทิ้งที่เหลือตอมอเลยตามนั้นบาทิ้งแล้วไปตอมอเลย โทรจิตไปตอมอเลยดำไป
มันพูดอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันมานะ
ไม่เป็นไรกูแยกกันตอมอมึงจะดักกูคนเดียวมึงเอาดิแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ากูจะเข้า
บายบายลงโกเลยอะ
ถูกปะ รู้กับกูอยู่แล้ว
เออจริงจริงนะ
รู้อยู่เวลากูเข้าเมืองกูยังไม่โกเลยกูแอบ
ไปแล้วพี่ชายผมไปพักละเจอ
ขึ้น โกตอนกูปลอดภัยดีอ่ะ
จะค่อยเล่น
กูฉลาดเว้ยกูเจอมาเยอะแล้วเฮีย โดนไดมอนเฮดมาเยอะกูอะฉลาดเพราะมันเนี่ย
มึงจะไปตอมอไหน
ทุกทางอ่ะใช่ป่ะเพื่อน
เออทุกทางอ่ะ
ทุกวิถีทาง
ตอมอไหน
นี่กูมันจัดเลยกูได้ด่าแม่งไอ้เหี้ยคัน
สวัสดีครับ
แต่กูบอกนะถ้าพรุ่งนี้มาช้าแล้วโดนมันแน่กูบอกเลยพรุ่งเนี้ย
พรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งก็รวมเหมือนเดิม